สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับรัญญาจากช่องรัญญ่าวาไรตี้อีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะรันมีเรื่องจะมาแชร์ค่ะ เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นกับคนที่รันรู้จักค่ะ หัวข้อวันนี้ก็คือ อย่าตกเป็นเครื่องมือของฝรั่งที่มาตักตวงผลประโยชน์จากคุณนะคะเดี๋ยวนี้ฝรั่งนะคะเขาหาแฟนกันง่ายมากหาแฟนคนไทยง่ายมาก ด้วยเพราะเทคโนโลยีนี่แหละค่ะ มีแอป มีทุกอย่างนะคะ ออนไลน์หาแฟนกันง่ายมากนะคะ แม้แต่ใน Facebook ใน Instagram ในโลกโซเชียลทั้งหลายสามารถเป็นที่ที่ฝรั่งเข้ามาหาแฟนนะคะสาวไทยได้ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเข้าเว็บหาคู่นะคะ เดี๋ยวนี้ก็หาแฟนได้หมดแล้วอะแม้แต่ใน Facebook search ชื่อขึ้นมา search ประเทศขึ้นมาก็ขึ้นมานะคะเลือกเอาเลยสาวๆก็ไปสุ่มคุยเอาแบบนี้ค่ะ โอเค วันนี้มีเรื่องจะเล่าก็คือ มีน้องที่รู้จักนะคะ เขาก็เข้าเว็บออนไลน์ค่ะ เข้าเว็บออนไลน์ทีนี้นะคะ ไม่ต้องเวลาคุยกับฝรั่งนะคะ ไม่ต้องไปบอกข้อมูลส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องความเป็นอยู่เนี่ยค่ะ ไม่ต้องไปบอกหมดแต่น้องคนนี้เขาบอกหมดเลยค่ะว่าเขามีเงินเดือนเท่าไหร่เขาได้เงินมาจากไหน อะไรเงี้ยเขาบอกหมดเลยว่าเขามีเงินเดือนละเท่าไหร่ที่ต้องใช้อ๋อฝรั่งเห็นช่องทางแล้วนี่ ฝรั่งคนนี้นะคะเป็นฝรั่งแก่นะคะ เป็นฝรั่งแก่ที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยเป็นคนที่สูบบุหรี่กินเหล้าสูบบุหรี่ทุกวันกินเหล้าทุกวันนะคะทีนี้หลังจากที่คุยกับน้องเขามาแล้วนะคะ ฝรั่งคนนั้นบอกว่าจะมาหาน้องนะคะที่น้องอยู่ที่จังหวัดที่น้องอยู่นะคะ ที่จังหวัดที่น้องอยู่เสร็จแล้วเขาบอกเขาจะมาหาทีนี้น้องก็บอกว่าเธอมาแล้วเธอก็มาอยู่กับฉันที่บ้านก็ได้ฉันมีบ้านฉันมีห้องว่างอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ ทีนี้ฝรั่งคนนั้นก็ถือโอกาสเลยค่ะ ถือโอกาสแบบมาหาน้องแล้วมาอยู่ในบ้านน้องเลยค่ะ อยู่ในบ้านแล้วทำอะไรคะอยู่ในบ้านนะคะ ค่ากินค่าอยู่น้องออกหมดเลยค่ะ น้องซื้ออาหารมาให้ทำกับข้าวให้กินเช้าอาหารเช้าเที่ยงเย็นให้กินครบ แล้วถามว่าฝรั่งคนนั้นแม้แต่เงินสักบาทนะคะ ไม่เคยออกค่าอาหารเลยค่ะ เพราะน้องคนนี้จัดการให้หมดเกลี้ยงเลย สิ่งที่น้องคนนี้หวังรู้อะไรไหมคะ ฝรั่งคนนี้ฉลาดเขาบอกว่าตอนนี้ฉันรอเงินเกษียณอยู่ ถ้าเงินเกษียณฉันมาแล้วฉันเงินเกษียณฉันได้แล้ว ฉันจะให้เธอนะคะ ให้เงินเกษียณกับเธอทุกเดือนเขาพูดอย่างนี้นะคะ แต่ทำไปทำมารู้ไหมคะว่าฝรั่งคนนี้ยังแต่งงานอยู่ยังไม่หย่ากับเขามีลูกกันด้วยกับสาวฟิลิปปินส์แล้วตอนนี้ก็เหมือนกับว่าจะแยกกันอยู่หรือยังไงก็ไม่รู้เขาบอกว่าเขายังไม่หย่าแล้วก็มีลูกอยู่ด้วย และเขาก็ตอนนี้เขาก็ส่งเงินให้ลูกเขาทุกเดือนที่ฟิลิปปินส์คิดอย่างนี้แล้วกันส่งเงินให้ลูกได้ แต่ว่าค่ากินค่าอยู่ตัวเองมาอยู่ฟรีกินฟรีเอาฟรีนอนฟรี <laughs> น้องคนนั้นทำงี้เพราะอะไรคะเพราะหวังว่า ลองคิดดูนะคะว่าเงินค่ากินที่มาอยู่บ้านเขาค่าเช่ายังไม่เคยช่วยเลยแล้วจะให้เงินเกษียณล่ะคะอันนี้น้องก็ ถามว่าเพื่อนๆข้างๆบอกไหมบอกค่ะว่าเฮ้ยมันหลอกนะอย่าไปเอามันผู้ชายแบบนี้มันแค่คำพูดอะ แล้วแค่ดูการกระทำมันสิแค่ค่าไฟค่าน้ำมาอยู่มันยังไม่เคยช่วยสักบาทแล้วมันจะมาให้เงินเธอได้ยังไง มันก็แค่หลอกไปวันน้องก็เชื่อค่ะแล้วมีอยู่วันหนึ่งค่ะอยู่ๆไอ้ฝรั่งคนนี้เก็บเสื้อผ้าไปหมดเลยไปก็บอกฉันจะไม่กลับมาแล้วนะ คือฝรั่งคนนั้นก็ยังเข้าเว็บอยู่ค่ะทีนี้เขาบอกว่าฉันจะไปพัทยา แล้วฉันจะไม่กลับมาแล้วนะหอบเสื้อผ้าไปหมดเลย 3-4 กระเป๋า เอาไปน้องก็ไปส่งอีกนะ เอาก็บอกให้ไปส่งอ้าวน้องก็ไปส่งเสร็จแล้ว ประมาณไม่ถึง5วันค่ะกลับมาอีกแล้วอ้าวไหนบอกจะไม่กลับมาคือเดาแล้วนะคะคือฝรั่งคนนั้นไปแล้วก็ไปคิดว่าจะไปอยู่กับผู้หญิงคนใหม่แต่ดูท่าดูทางแล้ว ผู้หญิงคนนั้นน้องไม่เหมือนน้องคนนี้เพราะอะไรเพราะน้องคนนี้มาอยู่เฉยๆอยู่ฟรีๆกินฟรีนอนฟรีทำอะไรฟรีทุกอย่างไม่ได้ออกอะไรเลยค่ะมันจะออกเฉพาะเวลามันใช้ลูกของน้องเนี่ยไปซื้อเบียร์ซื้อเหล้าซื้อบุหรี่ให้มันนะมันออกแต่ว่าค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำค่าไฟไม่เคยออกให้น้องเลยค่ะแล้วน้องก็ยังให้อยู่นะคะก็ยังให้อยู่อีก สรุปแล้ว ไม่ถึง5วันค่ะกลับมาอยู่เหมือนเดิมค่ะอยู่เหมือนเดิมก็มาเหมือนเดิมค่ะน้องก็ต้อนรับเหมือนเดิมแล้วก็ให้กินให้อยู่ฟรีให้ทุกอย่างฟรีหมดเลย แล้วมันก็เอาคำนี้มาพูดว่าเดี๋ยวเงินเกษียณฉันออกฉันจะมาให้เธอ มันถึงบอกว่าแล้วทุกวันนี้ก็ยังอยู่ฟรีกินฟรีอยู่ที่นั่นนะคะ ยังไม่ไปไหนเลยแล้วรันคิดว่าไอ้ผู้ชายคนนี้อยู่เพื่อรอเวลาตัวเองจะได้ไม่ต้องไปจ่ายค่าเช่าได้ไม่ต้องไปจ่ายค่า กินค่า อะไรของเขาทั้งหลายเพราะอยู่ที่นี่ฟรีหมดเลยน้องก็มีศักยภาพทางการเงิน <laughs> โอ้ย ฟังแล้วก็มันเป็นคนที่รู้จักนะแล้วก็คนที่รู้จักเขาก็ไปบอกจะไปอะไรเนี่ยผู้ชายมันหลอกเธอนะเขาไม่เชื่อค่ะเขาหวัง เห็นไหมคะว่าเมื่อไหร่ที่เรามีความโลภหวังจะได้จากเขาเนี่ยคุณจะโดนหลอกแทนนะคะ โดนหลอกแบบนี้ค่ะโดนหลอกแทนแน่นอนแล้วยังเสียดายยังสาวยังสวยแล้วก็ทุกอย่างมีครบเลยแล้วทำไมต้องไป แบบว่า ยอมเพื่อจะหวังเงินจากฝรั่งก็ยังไปแบบคุยกับคนอื่นกินเหล้าทั้งวันค่ะกินเหล้ากินเบียร์ทั้งวันสูบบุหรี่แล้วก็ เป็นคนแก่ที่ไม่มีศักยภาพเลยค่ะทั้ง หน้าตาแบบโอ้โหหน้าตาดูไม่ได้เลยนะคะหน้าตาดูไม่ได้เลยแล้วน้องเขายังสวยมาก เนี่ยแหละค่ะเราถึงบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีหวังอะไรจากคนอื่นหวังจะได้จากเขาเห็นไหม คนที่โดนสแกมเมอร์หลอกก็เพราะอย่างนี้ค่ะหวังเพราะสแกมเอาเงินมาล่อค่ะเอาเงินมาล่อบอกว่าฉันส่งเงินให้เธอนะ เห็นไหมเอามาเงิน1 ล้านเสียแค่ค่าโน่นค่านี้สัก 4-5 หมื่น มันแลกกันเห็นไหมเขาคิดอย่างนี้ไงความโลภอยากได้ของเขาก็ต้องเสียนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะเป็นอุทาหรณ์ให้สาวๆทั้งหลายถ้าเมื่อไหร่ที่เรา เป็นผู้หญิงคุณภาพค่ะเราไม่ได้ไปนี่ขนาดน้องเขาไม่เดือดร้อนเรื่องเงินนะคะ แต่เขายังหวัง ว่าจะได้เงินจากคนนี้ ที่ให้อยู่ให้กินฟรีนี่เพราะหวัง แต่มองเลยค่ะ ไม่ได้อะไรเลยมันหลอกค่ะเห็นไหมถึงเวลาอยู่ๆมันบอกฉันไปแล้วเอาไปไม่รอดกลับมายังรักเหมือนเดิม เห็นไหมผู้ชายแบบนี้เขาจะเอาเราเป็น เขาเรียกมหาผลประโยชน์แก่เราเพราะเขามองออกว่า เรารักเขาเราชอบเขาเรายอมเขาถ้าเป็นผู้หญิงบางคนเขาไม่เอานะคะ เขาไม่เอาเลยแบบเนี้ยจะมาอยู่ฟรีกินฟรี ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ช่วยออกเลยเพราะน้องเขามีบ้านมีรถ2 คัน เขาดูแลเรายังไม่ได้เลยค่าน้ำค่าไฟเขายังไม่ออกให้เราเลยเขาจะมาให้อะไรเราเราจะไปหวังอะไรจากเขา ดูดีๆนะคะทุกคนเดี๋ยวนี้ฝรั่งมันโหมีเยอะเหมือนฝูงลิงเลยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้แฟนอะทำตัวให้มีคุณภาพหน่อยคุณจะได้คนคุณภาพเช่นกันเลือกนิดนึงค่ะทุกคนเลือกนิดนึงค่ะ เลือกนิดนึงโอเควันนี้ก็เอาเรื่องมาแชร์กันแค่นี้นะคะจริงๆรายละเอียดมันเยอะกว่านี้นะเรื่องที่แบบ <laughs> ผู้ชายคนนั้นทำกับน้องมันเยอะกว่านี้นะเล่าไปก็ยาวนะคะก็เอาแค่นี้ <laughs> วันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ